พี่ชูครีมโดนกระทะ
โดนตรงไหนคะ
แล้วตรงนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงคะกระทะเป็นยังไง
มันเจ็บอะค่ะ
เจ็บมากเลยครับมันร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
นิ้วไหนโดนคะ
นี่ค่ะ
นิ้วอะไรคะ
ชี้ค่ะ
<laughs> นิ้วก้อยค่ะลูก
นิ้วก้อยค่ะ
เจ็บมากไหมคะ
เจ็บมากค่ะ
อ๋อโดนยังไงคะไหนทำท่าให้ดูสิคะ
มันโดน ทั้งหมด
อ๋อวางอยู่บนเตาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วยังไงคะแล้วโดนกระทะยังไง
แล้วก็ ทำในนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงคะ
แล้วก็เจ็บเลยอะค่ะ
เจ็บเลยเหรอคะ
แล้วก็เส้นเอาไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ถือน้ำแข็งไว้หนึ่งก็เป็นจากว่ายน้ำ
โอเคค่ะแล้วตอนนี้หายหรือยังคะ
หายแล้วค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปอาบน้ำนอนนะคะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย